จบด้วยดี ครูปรีชาดำเนินการซ่อมแซมบ้านให้กลับสู่สภาพเดิมก่อนส่งคืนเจ้าของ พร้อมเซ็นสัญญาส่งมอบบ้านคืน ยืนยันไม่ติดใจดำเนินคดี กลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน จากกรณีนางพิมลวรรณ กลั่นผลหรั่ง อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ที่ได้ออกมาร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชน กรณีได้ให้นายปรีชาใคร่ครวญหรือครูปรีชาเข้ามาเช่าบ้านสวนของตัวเอง ซึ่งมีเนื้อที่สองไร่เศษ เพื่อเปิดเป็นร้านอาหารบ้านสวนครูปรีชาในราคาเช่าเดือนละ ห้าพัน บาท พร้อมทำสัญญาเช่าครั้งละ สาม ปี มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก่อนจะมาเปลี่ยนทำสัญญาแบบปีต่อปี และสัญญาเช่าได้สิ้นสุดลงเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา แต่ปรากฏว่าเมื่อครูปรีชาย้ายของออก กลับไม่ชำระค่าเช่าบ้านในเดือนสุดท้ายจำนวน ห้าพัน บาท อีกทั้งยังค้างค่าไฟฟ้ารวม สอง เดือนเป็นเงินมากกว่า สี่พัน บาท ทำให้บ้านถูกตัดไฟ อีกทั้งสภาพบ้านก็อยู่ในสภาพชำรุดทรุดโทรม ฝาผนังถูกเจาะเป็นรู ฝ้าพังถล่ม รวมถึงพื้นที่บริเวณสวนด้านข้างบ้านที่ถูกขุดเป็นบึงบัวและบ่อปลา ก็ไม่ได้มีการฝังกลบให้กลับสู่สภาพเดิม อีกทั้งเมื่อนางพิมลวรรณพยายามติดต่อให้ครูปรีชามารับผิดชอบกับความเสียหายที่เกิดขึ้น กลับถูกครูปรีชาบ่ายเบี่ยงมาโดยตลอด ทำให้ต้องออกมาร้องสื่อ และกลายเป็นข่าวดังไปทั่ว กระทั่งครูปรีชาได้ออกมาพูดคุยกับนางพิมลวรรณผ่านทางรายการดังช่องหนึ่ง และได้มีการพูดคุยตกลงกันว่าทางครูปรีชาจะดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านหลังดังกล่าวให้กลับอยู่ในสภาพเดิมก่อนจะส่งคืนให้กับนางพิมลวรรณ
ล่าสุดนางพิมลวรรณพร้อมด้วยน้องสาวและครูปรีชา ซึ่งเป็นผู้เช่าบ้านได้เดินทางเข้ามาดูสภาพบ้านของนางพิมลวรรณร่วมกัน หลังครูปรีชาได้นำช่างเข้ามาดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านให้กลับสู่ในสภาพเดิม เพื่อจะส่งคืนให้กับนางพิมลวรรณตามที่ได้ลั่นวาจาไว้ ซึ่งผลจากการตรวจสอบพื้นที่ภายในบ้าน พบว่าได้มีการดำเนินการซ่อมแซมตามจุดต่างๆ จนเสร็จเรียบร้อยตามที่ครูปรีชาได้รับปากเอาไว้ รวมถึงพื้นที่ด้านข้างบ้านที่มีการขุดเป็นบึงบัวและบ่อปลา ก็ได้มีการนำดินมากลบพื้นที่ทั้งสองแห่งพร้อมปรับพื้นที่ให้เรียบร้อยแล้ว ทำให้นางพิมลวรรณพอใจกับสภาพบ้านที่ได้รับการซ่อมแซมจนกลับสู่ในสภาพเดิม ก่อนทั้งสองฝ่ายจะได้เซ็นสัญญาส่งมอบบ้านคืนต่อกัน โดยทางฝั่งของนางพิมลวรรณยินดีจ่ายค่าภาษีโรงเรือนที่ครูปรีชาเป็นผู้จ่ายไป ในช่วงที่เข้ามาเช่าบ้านคืนให้กับครูปรีชาเป็นจำนวนเงิน สี่พัน บาท ก่อนทั้งสองฝ่ายจะจับมือ จบปัญหาข้อพิพาทระหว่างกัน และยืนยันว่าจะไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีต่อกันอีก พร้อมจะกลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอีกครั้ง ทีมข่าวขอแสดงความยินดีด้วยกับทั้งสองท่านที่จบปัญหาด้วยดีนะคะ
ผู้ยากไร้
ครับพี่
เรา
นะ
ไปพินิจ
เราให้ให้
แต่ผู้ที่ดูแลบ้าน
เราให้เธอให้ให้มันมิดไปหน่อย
เพราะว่าช่างปัญญามันบอกให้อุดรูนี้ใช่ไหมมันก็อุด
อืมก็อุดรูเดียวจริงๆ
ข้างหลังเนี่ยมาตู้กันไง
โทรมา
โทรหามันไม่ได้
โทรโทรหาบอกว่าให้มันทำ
มาตุภูมินิวออนไลน์ขอขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ
มาตุภูมินิวชาแนลสถานีข่าวภูมิภาคตะวันตก ขอขอบคุณทุกการติดตามครับ